น่ากลัวขนาดไหน
ก็เอ็นโตลงนอนงานอยู่เว้ยโต
อืมหัวมันคือว่าสมกันเลย
เป็นหยังสลอเป็นหยัง
ได้ละ
เบียร์ผัว
เบื่อเฮ็ดหยัง
มันตัวหลายเทือแล้วมัน
เอาลองกินตอน
หึ
สัญญาไว้มันเฮ็ดบ่ได้จักเทือนี่
ไงเอา
สัญญาหยัง
เทือ
สัญญาหยัง
มันเรื่องคนอื่นน่ะนะแล่นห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 น
เออนอกคนอื่นใส่น่ะแลนไว้ค่ะ
เบียร์
เป็นหยัง
ถ้าไปไหว้ค่ะ
ตั้ม
เป็นหยัง
มาซ้ำเศร้าให้
อืม กลับ
สัญญาไว้หลายมื้อมันมาซ้ำเศร้าให้จักเทือนี่
อืมเออ
เบียร์คักเบียร์แน่กระโดด
เป็นหยังคือบ่ซ้ำ
หืม
เป็นหยังคือบ่ซ้ำ
มันปวดเหี่ยว
กินเก่า เรารู้ดี ว่าไหม เหมือนบอกตัวเอง
หมู่บ้านกับหมู่บ้านสัญญากันแล้วว่าเราเราจะรักกันไปจนตาย
เจ๊ไปไปหาเนาะ
อืม
หัววางเนี่ยประเด็น
ไปทรมานกูหลาย
อย่าทรมานกูละ
เหี้ย สิทรมานกูโดนประดัดเลยบ่เลยบังอยู่บังอยู่มันอีกตัวหนึ่งค่ะเปิด
แบตสิเบิดแต่ตัวนี้
ปิด
นี่ช้างยังไปเปิดตัวนี้แหละแม่นบ่
อืม
ถือว่า
ถูกแล้ว
โอ้น้องกูส่งทุเรียนมาให้
หน้ามันเนียนกันไปเมื่อกี้อะ
มันบ่ได้เหรอ
หน้าใคร
เออนี่มันขึ้นรูปหนัก
มาแล้ว
นานจังเลย
ดู
อะไร
หิวแล้ว น้องมันบอกทุเรียนยังไม่สุก รอก่อน
ถามเสียบอลเบิ่ง
บ่ถามดอกกูกินน้ำหนองพี่น้องดูกัน
อะ
นี่กินอะไรกันเนาะขี้แต่เอ้ยเปิดเพลงกันยัง
ไปสิ
ลิงโทนลิงโทน
อันเบิ่งหน้าตาผู้งามผู้งามเบิ่งเสียงเรียกเขาเขาแน่
ฮัลโหลจ้า
ครับ
ค่ะ
หาบ้านให้น้องเพชรได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไหม แต่ไปหาให้แล้วได้อยู่ โอเคค่ะ ห้องแอร์
เอาจิล่ะเห็นอ้ายที่ยิบ
เอาตอนไง
อ่าได้
มีเสียตอนมันก็ยังกินบักหุ่งอยู่เนี่ย
อืมหลัง
และ
ก็มันสมเนาะ
จังให้
ค่ะหาให้แล้วค่ะ
มันสมก็เลยเฮ็ดตอน
สม
ก็
น้อย
อยู่บ่
โอเคมีพื้นที่จอดรถเรียบร้อยบ้านเป็นหลังบ้านเดียวค่ะมีห้อง
เนี่ย ไอ้มักใหญ่ๆน้องจัดใหญ่ๆเลย
เบิ่งใหญ่ๆใหญ่ทำนี่ล่ะ
นอนห้องครัวห้องน้ำในตัวเลย
นี่ไง
แล้วมีแอร์ด้วย
สิกินนิ้วบ่
ใกล้จะบอก
ไม่ไกลค่ะ อยู่เขตประโคนชัยค่ะ ไม่ไกลค่ะ อยู่ตามที่เขาอยากได้พอดีเลย ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล
ขายอาหารตามสั่งเนาะ
เขาอยากได้ตรงนี้พอดีได้แล้วไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ไหม เพราะว่าโทรไปน้องไม่รับคุยกันไม่ยังไม่ติดต่อกันไม่ได้เลย ค่ะน่าจะวิ่งรถอยู่เลยค่ะ
สมบ่
ค่ะ
อะไรนะว่าเขาบอกประจำอยู่ว่าเขา
ให้ ทั้งกะปิใส่ทั้งปลาแดก
ก็เขาบอกว่าให้จ่ายสองพันแล้วเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
คือบ่ได้กิน
เพราะว่าค่าห้องเดือนละสองพันค่าน้ำค่าไฟจ่ายเอง
ปลาแดกเขียเนาะ
โอ้ยฟ้าเลี่ยมฟ้าเลี่ยม
อืม
คือเหลี่ยมทำไมเนี่ยบอกว่าเป็นเดียว
ค่ะค่ะ ค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองก็ไม่ไม่แพงหรอกค่ะ ไม่เกินห้าร้อยหรอกค่าน้ำค่าไฟ
ตาเลี่ยมตาเลี่ยม
ค่ะ
ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
ค่ะค่ะ ก็พี่ว่ายังไงโอเคไหมหนูก็ว่าน่าอยู่ดี
ถ้ามันเหลี่ยมมากมาก
ดีกว่าที่หนูนอนอยู่บ้านอีกนะ
แอร์ใช้ได้ไหมน่ะ
แอร์ใช้ได้ค่ะ แอร์เย็นค่ะ น้ำไหลไฟสว่าง
หนทางดีมีงานทำ
เออ
ก็มันก็ติดถนนใหญ่
ชื่อ
มันก็อยู่ได้สบายเลย ชักโครกค่ะ ชักโครกค่ะ
หยัง
ชักโครก
หืม
น้ำก็ไหลดีค่ะ
แซ่บเด้
ไหลแรง
อิหยัง
กินด้วยกันไหม
เป็นปั๊มแรงดันหรือว่า
อยู่ไกลกันโทรคุยกัน
โอ้หนูหนูหนูไม่หนูไม่ได้สอนหนูไม่รู้
อิหยังของไผนี่
หนูไม่ได้สอน
ปั๊มอะไรทั้งเอี่ยว
ปั๊มน่าจะเป็นปตทหรือเปล่าใกล้ๆตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวฟ้าเลี่ยมก่อนโอ้เดี๋ยว
โอ้
ปลาเลี้ยงก่อน
เดี๋ยวน้ำก็เขาก็ไหลดีนะพี่
แต่นักธุรกิจ
ใคร
กดมันก็แรงอยู่
เพื่อน
เออเขาใช้ประปาหมู่บ้าน
เฮ้ย
หมวกกูโปโลงรถหูดีกว่าหมู
เออ
ค่ะ
มันไม่ได้ลงอีหลี
ไม่ร้อนค่ะนอนได้
ก็กว่าจะหาบ้านให้น้องได้ก็
สามอำเภอ
สามอำเภออะพวกผมก็ทำเต็มที่ครับ
เบิดแก็บไปหลายบาทอยู่เด่น
ใช่ หนูก็ว่ามันดีที่สุดแล้วแหละ
น้ำมันรถน้ำมันแก๊ส ไล่ค่าห้อง
ลองถามน้องเขาดูว่าเอาไหมถ้าเอาเดี๋ยวจะจะจะจ่ายค่าห้องให้สองพันแล้วก็ของขอรอก็กับแค่เดียวแล้วจะจะช่วยค่าน้ำมันคนละห้าร้อย
อ๋อไม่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 เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ เอาให้น้องก็ได้เดี๋ยวช่วยแต่น้องก็พอ
พวกผมพวกผมเต็มใจอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
นั่นแหละ
พาไปเยี่ยมไหม
อ๋อไม่ต้องเกรงใจหรอก
ค่าข้าวก็ได้
เพราะว่า
ห้องพัก
ขอค่าเขา
สัปเหร่อเป็นคนออกค่าน้ำมันนะครับ
รถ
อ๋อ
มึงเอาหนาบอกกูสิบอกให้มึงแต่มึงต้องจ่ายเงินเด้อ
ตกใจอีหลี
ไปน้อง
ตกใจอีหลี
เดี๋ยวพี่จ่ายแต่ค่าน้องค่าห้องให้น้องก็ได้ค่ะ เรื่องนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หนูจะติดต่อกับน้องว่าน้องจะเข้าอยู่วันไหน
ผม นั่นแหละพวกผมทีมงานพวกผมอะอันไหนพอช่วยได้ ผมก็ช่วยครับ มันคนเราเนาะตกทุกข์ได้ยากมันก็มีกันทุกคนนะครับ
เนี่ยทำบุญให้ยายแอดต่อไปเป็นยายแคท
ค่ะ
ทำบุญสร้าง
ต่อไปต่อไปมาหนู
ต้อง
บ้าน
นะต่อไป
ขอบคุณแทน
อืม
มาหนู
น้องด้วยนะคะพี่
ยายมด ทำบุญ
ได้จ้าลำเนอ
บอสิปาผัวนะ
ทำบุญ หาเงินแต่งงานให้ยายมดวันนี้
ห้องอยู่ก็ยังไม่ได้กลับ
ผัวเอาเงินไปซื้อเศษเหล็กหมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออคืออยู่สะ
ไม่มีเงินแต่งงาน
เดี๋ยวนั่นแหละ
พี่เขาอยู่จังหวัดไหน
อยู่เยอรมัน
อยู่เยอรมัน
ฮะ
อยู่เยอรมัน
ไม่แล้ว
อยู่เยอรมัน
บ้านที่ไทยอะ
นี่บ้านที่ไทยอยู่จังหวัดไหนคะ
จังหวัดนครศรี ยาถ้าพี่บอกว่าจะให้ช่างเหี่ยวไปติดแต่ให้แหละ
อยุธยาที่นั่นแหละที่
จำได้ก่อนถามช่างเหี่ยวเลย
ที่ถามแต่วันงานวันเกิดเขานะ
อ๋อ
อ่าที่ถามงานที่งานวันเกิด
ค่ะ
ตลอดอะเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้หนูจะติดต่อน้องอีกรอบนึงค่ะ
แห้งไปกินอยู่หน้าแห้งแสบคักเลยเนี่ย
เดี๋ยวยังไงพี่ก็รอดูคลิปนั่นแหละเนาะ ค่ะจ้ะ
ก็ถ้าถ้าโควิดมันซาซาก็ก็มาเที่ยวบ้านก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ยาได้เพราะแต่ว่าที่บ้านก็บ้านไม่ค่อย
มึงน่าสงสารส่งมาให้เลย
ไม่ค่อยอยู่หรอก
นี่อยากคุยทุเรียน
ก็มีแค่รถเคยไปอยากจะให้ไปติดแต่
นี่ให้ดู
มันจะไม่ติดเหลือง
เอ้ย
อันนี้ก็จ่อไม่ดูอะไรเลย
จอบ่เงินของมึงอะ
ค่ะ
ที่บ้าน
ไอ้เจ้าของวินรถตุ่นไหมอยู่อันโจ้เลยไม่บิ๊กโจ้เลย
ค่ะ
ผมดู
มีรถเกี่ยวด้วย มีเทรลเลอร์ด้วย
อู้
รถเกี่ยวสองคัน
รับสมัครคนขับรถเกี่ยวไหมครับ
อืม
รับสมัครคนล้างรถเกี่ยวไหมคะ
พี่
เหลือ
เอ้
หกล้อคันหนึ่ง
ย
พี่ยืมเทเลอร์ด้วยพี่ยืมเทเลอร์ด้วยพี่หน้าเกี่ยวข้าวเหรอ
รถไถสามคัน อุ้ยพี่ไม่ค่อยรวยเลยค่ะแต่เขาเรียกว่าเศรษฐีเลยนะนี่
โอ้ไม่มีพอพอใช้
พี่มีเมียไหมคะ
พี่มีคนล้างรถหรือยังคะ
น้องก็เด็กๆในบ้าน
ไอไอไอมีเมียยัง
ยุ่งกับยาเสพติดไง
อ๋อพี่พี่มีมีแฟนยังคะนี่มีครอบครัวยังคะ
อันอันอยาก
พี่รักเพิ่ม
ก็ยังไม่มีนะ
ไม่ไป
อ๋อ
มีแล้ว
ผมชอบพี่นี่นิสัยมากเลยพี่นิสัยรวยมากเลย
ทำงานตรงนี้มันทำงานตรง
นี่หนูอยากไปล้างรถบ้านพี่จังเลย
คนละคันเนาะ
ไม่ได้ค่อยกลับบ้านไง
อ๋อ
พวกของตายนี่เขาไม่เอาหรอก
ก็
พวกของตาย
บางคนเขาก็ชอบอยู่ต่างประเทศมากกว่าเนาะ
ยังไม่ทันตายเลยดิ
ตายพวกนี้
ยังดิ่นกระเดวกระเดวกระเด
กระดึบได้อยู่
ก็อย่างว่า
วกระเดว
กระดึบกระดึบกระดึบได้
นะคะ
อิหยังกระดึบจ๋า
อืม
กระดึบกระดึบกระดึบ
ที่กลางคืนนี่
อืม
สะกิดแล้วสะกิดอีก
นั่นแหละโควิดมันยังกลับยากอยู่พี่เดี๋ยวรอซา
นิ่งอยู่นั่นแหละ
เขากับเบิ่งคนคือกันเนาะจ๋าเนาะอืม
ซาแล้ว
อันนี้มันก็เบื่อแล้วเนาะมัน
อืม
ค่ะ
เก่าเหรอ
มันเจ้าล่ะ
อืม
ก็ว่ากลับไปถ้าพูดเหมือนกัน
ช่างเอี่ยวปิดโหมดเครื่องบินไหมฟ้า
เขาต้องจ้าง
แลบนะ
ปล่อยเขาต้องจ้างที่บ้าน
จะทำบุญบ้านต้องจ้างรถแห่ไว้นะพี่
อืมรถแห่อะไรโควิดขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พี่รอคลิปเนาะเดี๋ยวหนูติดต่อน้องให้เนาะว่าพี่จะออกเงินให้ค่าเช่าค่ะยังไงก็ขอบคุณแทนน้องด้วยค่ะ ค่ะ
เที่ยหาอย่าง
ขอบคุณค่ะ
เที่ยไปเที่ยมากกันไม่กิน
เดี๋ยวเจอคุยกันใหม่วันหลังเนาะพี่เนาะวันนี้ฟ้าแลบ
อู้รถใครวะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
บักตอน
นี่แล้วเก็บเยอะเยอะ
บักตอน
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
เอามันคือเดี๋ยวมาทางหนึ่ง
อืม
อายุอายุยังไม่เยอะ
มาเตรียมกิน
อายุไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่
ถ้าเทียบเท่าก็ถ้าเทียบเท่าก็เท่ากับ
เอาบันไดกำลังแซบแซบ
ฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สำหรับ
ซึ่ง
วันนี้ก็สวัสดีครับ.